ครับ นี่แหละครับไก่ชนนะครับ อันนี้เขาใส่ยาใช่ไหม ยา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 อู้ดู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  กี่ห้าธนามวยโบเนี่ย
บรเพ็ด
บรเพชรอ๋อ
หน่อย
เอาดะตัวตังเล่ตัวจอเลย
หน่อย
วีวีป้องกันซะเลย
ที่ นำไซอันนี้เข้า
อ๋อแต่ใส่
นำหมุนลัง
อ๋อสนามกำลังบรเพชรให้ไก่ชนกินนะฮะนั่นแหละกินทั้งนี้ให้มันจะได้มีกำลังเออเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะฮะเซียนไก่ชนนะฮะดูไว้นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดที่เราไม่หวงกันนะครับอ่าบรเพชรใช่ไหม
อืม
เอ้ยยะ อันนี้อ่าเอาตะมูเลยไหมนะ ซีตะมูตัวเลยไหมนะ
อืม
ตัวเวทตัวนี้เองไหม
อืมแต่ก็ย่อยคนเดียว
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่แหละครับไก่ชน สนใจไก่ชนก็มาที่ประโคนชัยนะฮะเอ่ออันนี้จอจอสังเวียนเหรอครับ
เอ๊ะ ทำไม
ทำไม ตัวจะจุลนาเนี่ย
โอ้สเปซทำไมนะ
<laughs> มันจวดเจริญมันนะ นี่แหละครับนี่แหละครับบ้านผมนะฮะมีทั้งยุ้งข้าวข้างหลังเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยบ้าน แล้วก็เลี้ยงไก่ชนนะครับนี่ P.Pattaya นำมาฝากนะครับของดีๆนี่นะครับ นั่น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  ตัวนี้จับออกมาแล้ว ให้กินต้นบรเพ็ดใช่ไหมเขาเรียกต้นบรเพ็ดใช่ไหม อืม เพื่อเพิ่มอะไรนะเพิ่มพลัง ไอ้ยยยยยโอ้ยตัวนี้สวยใช้ได้เลย ปูจะได้นี่ยมเป็นน้าโป
ยิ้มมันแบบเพาะตัวเองไง
พอคนเองเอง
หน่อย
เคลียมากินปุ้งกินปุ้งเพาะหุยพัทยาในแต่
อ๋อ
กีท่ามาโตมาโตไล่เนี่ยนี่กีท่าจอ
อะไร
เบิ่งมาเคยปูนเนี่ยเนาะ
เก่ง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 ยี่อะไรไง
ไล่มั้ยว่านี่ละออแต่อันนี้สี
เขาอ่ะ
อันนี้สีเทา โอ้นี่ดูการป้อนบรเพชรนะฮะคุณผู้ชมครับ อ่าบังคับขืนใจเลยเหมือนเหมือนเด็กกินยาเลยครับคุณผู้ชมครับแน่ใส่เข้าไปแล้วครับหนึ่ง สอง สามนั่นเลยครับ เอ้ยเออ นี่ต้นบรเพชรเลยใช่ไหม
อืมเพื่อเสีย
เวอร์เวียแมน
หน่อย
อ๋อเป็นเถาวันเถามัน
เขา
เถาวัน อืมเออเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้นะฮะเอามาฝากนะครับ P.Pattaya นำเสนอให้คุณผู้ชมนะฮะนี่ไก่ กินบรเพชรนะฮะ เพิ่มพลังเขาเรียกเพิ่มพลังนะฮะอ้าวล่ะครับ เรียบร้อย ชึบชึบชึบอ่าเอาไข่ขันหน่อยขันหน่อยขันหน่อยอ่านี่นะฮะ โอ้ย ตัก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 อ่า
เดี๋ยวเพาะนะ